สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับ
สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมนางกวักใบโพธิ์ด่างขาวนะคะ
รายการ Chaya Channel ค่ะ เป็นน้องใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้พี่แตงก็จะพามาพบกับ น้องนางกวักค่ะ กวักใบโพธิ์ด่างค่ะ มีที่มาแรงในตอนนี้ กวักใบโพธิ์ด่างขาว กวักใบโพ หินอ่อน กวักใบโพทอง กวักใบโพเงิน และกวักใบโพเหลือง และกวักใบโพ เขียวค่ะ อาจจะพูดเรียงผิดไปบ้างก็ขออภัยนะคะ แต่วันนี้เราก็จะมี นางกวักที่เรามีอยู่ก็คือนางกวักใบโพขาว
มาดูใบใกล้ๆกันนะคะ
นางกวักใบโพเหลืองและนางกวักใบโพธิ์ด่างเขียวมาให้ชมค่ะ
ขาวจริงๆค่ะ ขาวจริงๆ
เชิญเพื่อนๆติดตามรับชมดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นนางกวักใบโพธิ์ด่างขาวนะคะ เพื่อนๆ สีสันของเขาเป็นยังไงคะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ ขาวมากๆค่ะ สีขาวเลยนะคะ ความด่างของเขาค่ะ ออร่าออกเลยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ชอบไหมคะ ด่างขาว
แล้วเราก็
ถ้าชอบก็ดูหลายๆรอบนะคะ
นางกวักด่างเหลืองต่อ
อันนี้เป็นด่างเหลืองค่ะ ด่างเหลืองนะคะ
ด่าง
ด่างเหลืองก็มีลักษณะที่ว่า
พาออกแดดนะคะเนี่ยวันนี้พาออกแดด
เขาก็จะมีความด่างเหลืองออกเป็นสีเหลืองเลยนะคะ
น้องๆก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะแต่พาน้องๆมา
ผสมกับเขียวค่ะ คือจะเห็นด่างเหลืองนี่ชัดกว่าด่างเขียวนะคะ
ออกแดด พอมาโดนแดดแล้วสีเหลืองชัดเจนเลยนี่คือกวักด่างเหลือง
คือเหลืองเข้มเลยค่ะออกจะถ้าเป็นด่างเหลืองนี่ถ้ายิ่งโดนแดดก็ยิ่ง
น้องนางกวักด่างเหลืองนะคะ
เหลืองให้เห็นเลยค่ะ เหลืองโดยธรรมชาตินะคะ เหลืองโดยธรรมชาติสายพันธุ์ของเขา
อันนี้คือ ด่างเหลืองเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นด่างเหลืองอีกตัวหนึ่งเช่นกันค่ะ
เป็นด่างเหลืองที่ขอบค่ะ
เป็นด่างเหลืองอีกต้นนะคะเป็นด่างเหลืองที่เหลืองเข้มเหมือนกันค่ะแต่เขาจะเหลืองขอบๆนะคะต้นเล็กตะกี้ค่ะ
ใบของเขาจะด่างเหลืองที่ ส่วนตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นด่างเหลืองตรงกลาง ด่างเหลืองกลางใบค่ะ
เนี่ยค่ะ ด่างเหลืองค่ะ ด่างเหลือง
อันนี้ก็จะเป็นด่างเขียวนะคะ
นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นด่างเขียวค่ะ ตอนนี้เรามีแค่ต้นเล็กๆให้ชมนะคะ
จะด่างเขียว
เนี่ยค่ะ
เรียก
มีเป็นของตัวเองนะคะ
นางกวักใบโพธิ์ด่างเขียว
ต้นเล็กๆค่ะ ให้พอได้ชมได้เท่านี้ค่ะ ด่างเขียวนะคะ ต้นนี้ค่ะ
ด่างเขียว
ก็พยายามที่แบบจะมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าน้องเขามีลักษณะยังไงหน้าตาความด่างของเขาค่ะ
สวยค่ะ
เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
สวยคนละแบบค่ะ
นางกวักใบโพธิ์ด่างค่ะ
ส่วนนางกวักใบโพธิ์ด่างขาวเนี่ยเขาก็จะมีลูกเขาด้วยนะคะเดี๋ยวพามาดูลูกเขากัน
และนี่ก็เป็นนางกวักใบโพธิ์ด่างขาวที่เพื่อนๆ อาจจะยังไม่เคยได้เห็น
ลุ้นกันค่ะว่าน้องจะขนาดไหน
ได้ชม
ลูกเขานะคะ
ก็เข้ามารับชมตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ด่างขาวค่ะ
ลูก ก็ สวยแล้วเดี๋ยวจะพามาดูค่ะ
ด่างขาวนี่ไม่ได้มีแค่ต้นแบบอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ เขามีด่างหลายชนิดนะคะด่างขาวมีหลายแบบนะคะ
อย่างนี้แล้ว
แต่ละแบบก็จะมี
มีอยู่
เอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
3 ใบ
ขออภัยด้วยนะคะ เอกลักษณ์ของเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ
ออกมา 3ใบ
แต่ละต้นนะคะ อันนี้เขาด่างเหลืองค่ะเอ้ยด่างขาวค่ะ
เป็นไง กับการรับชม
ด่างขาวคือด่างพิเศษที่แบบ
น้องนางกวักใบโพธิ์
หายากมากเลยนะคะ
ทั้ง3แบบ
มีให้ชมได้ยากมากเลยค่ะ
มีนางกวักใบโพธิ์ด่างขาว
ด่างขาวโดยเฉพาะขาวแบบนี้ก็ไม่ทราบว่าใครมีบ้างนะคะก็เอามา
และ นางกวักใบโพธิ์ ด่างเหลือง
ในคอมเมนต์ได้นะคะ ค่ะ
โอ้ไม่ใช่3
นี่ค่ะด่างเหลืองนะคะ
4 แล้วก็นางกวักใบโพธิ์ด่างเหลืองตรง
นี่ค่ะ
ขอบนะคะแล้วก็
ด่างเหลืองค่ะ ต้นยังเล็กๆอยู่นะคะลูกนะคะ
นางกวักใบโพธิ์
เบบีค่ะ ด่างเหลืองและด่างเขียวเบบีค่ะ
วันนี้ก็
นี่ คือเราเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะกว่าจะโตค่ะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็
ขอให้เพื่อนๆติดตาม
โอ้โห เพื่อนๆก็รับชมกันไปนะคะโอ้โห
ชม ต่อไป ว่าน้องจะมีพัฒนาการ
ดูความการเลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะ
ออกมาแต่ละใบเป็นแบบ
ด่างขาวนะคะ คือมือใหม่นะคะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ
ตอนเนี้ย
ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะคะ
กำลังท้องอยู่
ความด่างของเขานี่แบบ
กำลังท้องอยู่นะคะ
ทำให้หลงไหลได้เลยค่ะ ใครได้จับต้องเข้าไปแล้วนี่ค่ะ
รอชมนะคะว่า
คือหลงไหลค่ะ
ใบที่6 ออกมาน้องจะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
เป็นยังไงนะคะ
ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ